นี่สวยไหม สวย สวยไหมสวยอ่ะ อันนี้สวย ที่เขี่ยวบุหรี่นะคะ หนักมากอ่ะทุกคนหนักแบบหนักมากๆอ่ะ แบบเนี้ย อายุนานแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าตูนอยู่บ้านคุณแม่สามีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเปิดโกดังเดี๋ยวตูนจะไปรื้อกรุ กรุจานชามแก้วน้ำอายุร้อยปีของบ้านคุณสามีนะคะเพราะตูนจะเอากลับบ้าน ตูนไม่เคยได้ซื้อจานชามเองเลยเพราะว่าเรามาเอาตรงกรุเอ่อตรงโรงเก็บของบ้านคุณตาคุณยายตลอดนะคะ ไปกันค่ะ ตัวนี้เป็นโรงเก็บของ หลังหนึ่งของ บ้านคุณตาคุณยายนะคะไอ้นี่นะทุกคนเป็น ตู้เก็บของตั้งแต่สมัยรุ่นคุณทวดเลยนะคะเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาหาจานชามกัน บอกแล้วว่าตูนไม่เคยซื้อจานชามเลยแล้วตูนรู้สึกว่าลายเขาสวยดีอะบางอย่างก็เป็น antique นะคะ เป็น handmade เนี่ยถ้วยน่ารักถ้วยน่ารักน่ารักแบบเนี้ยเยอะมากเลยแต่ว่าตุน เนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าถ้วยตุน ถ้วยมีเยอะแล้วอะ ถ้วยไซส์นี้มีเยอะแล้วเราจะเอา ไซส์อื่น อันนี้อะไรอะอ๋ออันนี้ อะไรก็ไม่รู้อะ อ๋ออันนี้เป็นที่เขี่ยวบุหรี่นะคะหนักมากอะทุกคนหนักแบบหนักมากๆอะ ที่เขี่ยวบุหรี่ เดี๋ยวรออันนี้ก่อน เนี่ยตุนเล็งอันนี้ไว้ ตุนอยากได้นี้อะ แต่ว่าจานเล็กๆเราก็มีเยอะแล้วอะ จานอันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเขาทำให้แตกด้านในแล้วก็เคลือบอีกทีอะทุกคน มันดูอันนี้ดีอะแบบเวลาใส่ปลาหรืออะไรประมาณเนี้ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แยกไว้ก่อนเผื่อเอาไป ถ้วยน้ำชาเขามีเยอะมากเลย เดี๋ยวหากล่องที่แบบคิดว่า ก็คงเปิดให้ดูทั้งหมดไม่ได้นะคะ เพราะมันเยอะมากอะทุกคนมันเยอะจริงๆโอ้ยอันนี้ใส่ซูชิอันนี้อะไรอะ อันนี้ไม่รู้อะไร
美甲。
อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเป็นกล่องไม้แบบเนี้ย อายุนานแล้วไม่ใช่ไม่ใช่จะเปิดให้ดู
Oh, it's new one.
อืมอ๋อตอนแรกคิดว่าจะนานไม่น่าจะนานนะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นจานสวยๆทุกคน แต่ว่าตูคงไม่ได้เอาไปอ่ะเพราะอืมเพราะว่าบางกล่องตูยังไม่ได้เปิดเลยเอาไปแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดอ่ะก็มีเอาได้อันนี้ฝั่งขวาเนี่ยอากิบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเทศกาลโอบงเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ทางคุณทวดกับคุณตาคุณยายเคยใช้ไว้ในเทศกาลโอบงตูละกลัวของทับใส่หัวตุนมากเลยตูจะมาเปิดหน้าหนาวเท่านั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้นหน้าอื่นตุนมันร้อนเกินอ๋อเนี่ยจะเป็นถาดโอ้ยถาดบ้านเรายังไม่มีเลยเอาเอาถาดไปใส่ไหมอย่างเงี้ยถาดน่ารักเนาะสวยนะอืมเป็นเป็นไม้หรืออะไรอ่ะดูเก่าดีดูโบราณดีอันนี้อะไรอ่ะถาดอีกแน่เลยอ่ะอ๋อเป็นถาดเลยอุ้ยนี่ถาดสวยสวยเอาเอา <laughs> อันนี้ถาดอันนี้สวยเป็นไม้สวยนี่ถาดแบบนี้เป็นไม้สวยไม้แท้แล้วน่ะสวยสวยอันนี้เอาเอาไปใช้ที่บ้านเพราะว่ายังไม่มี
Ah, you like this row? Last one is better one.
อ่ะอ่ะคุณชอบอันอันแรกแต่คุณชอบอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนึงเอาวางไว้นี่ก่อน
I guess this one made by machine and last one handmade.
อาจจะ อากิชอบแพนเค้กอ๋ออันนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอันนี้แต่เล็กลงมาหน่อยโอ้ยดูทุกคนแบบเนี้ยน่าจะอายุประมาณเท่าๆกับสามีตูนอะสามสิบกว่าปีอะได้นะคะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าสมมุติอันแรกอะนั่นอะเก่าจริงที่ตูนเปิดให้ทุกคนดูอะมันมันก็จะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ผสมกันไปนะคะเพราะบ้านนี้อยู่กันตั้งแต่รุ่นคุณทวดเลยตูนอยากไปเปิดไอ้นี้โกดังของคุณตาเออคุณปู่คุณย่าให้ดูนะมีหนังสือพิมพ์รุ่นสงครามโลกครั้งที่สองด้วยทุกคนแต่ว่ามันมืดมากเลยอ่ะมันต้องปีนขึ้นไปชั้นไอ้น่ะชั้นบนหลังคามันถ่ายวิดีโอไม่ได้อ่ะอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยเนี่ยทุกคนมีอันนี้ด้วยมีลายด้วยอ่ะเขาสลักลายอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะสวยนะเนี่ย
No. Beautiful.
Same like เจ ดี
あ
เอาไปใส่ซูชิ
コンピラさんだ。うん。
คอมพิวซังเหรอ
うん。
อ๋อเอาไปเอาไปไอ้นี้ไอ้นี่เป็นลายคอมพิวซังนะคะ
เอาไปเอาไปอะไร
หืม
เอาไปเอาไปอะไร
เอาไปไอ้นี่เป็นลายคอมพิวซังศาลเจ้าที่ตูนแต่งงานกันกับอากินะ
お土産ใช่ไหมお土産
เดี๋ยวเอาไปสองอันนี้
For what?
แม่แม่ใช้หรือเปล่าไม่ไม่รู้เอาไปแล้ว
อ๋อ
เอาไปแล้ว ไม่รู้
For what?
ไม่รู้แม่อากิใช้หรือเปล่าแต่จะเอาไปแล้ว
うしゅしょマムな。これは何ですか？ได้ไหม
โอเคไม่เป็นไรแม่มีเยอะไม่เป็นไรหรอกจริงเหรอ
うん、they say 重箱セット。
นี่สวยมากอ่ะ
おせちใช่ไหม
ปีสองพันยี่สิบสองปีอ่ะยี่สิบทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะเนี่ย
<laughs> No. あれ。
เป็นกล่องใหม่เลยนะเนี่ย ยังไม่มีใครใช้เลยอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
No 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 one use
ฮะ
เนี่ย new
It's for おせち。
อ๋อ อันนี้เป็นสำหรับใส่นี้ ใส่ ใส่อาหารอะไรนะ ปีใหม่ จะมีสามชั้นด้วยกันนะคะ
Jun, if you open, please close well now. Don't make ぐちゃぐちゃได้ไหม
โอเคโอ้ยเดี๋ยวเอา
Oh, you broke it. <laughs>
เดี๋ยวเอานี้ No it broke already อากุ้ง
あ、そうですか。はい、わかりました。ごめんなさい。
แบบนี้จะมีสามชั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นถ้วยซุปแหละสำหรับ เอ่อสำหรับปีใหม่เขาจะมีแบบดื่มซุป แล้วมันเอาออกยากด้วยเนี่ยแหละประเด็นอะอู้ถ้วยสวยถ้วยสวย บ้านเราไม่มีถ้วยซุปนะ นี่ เป็นถ้วยซุปอยากได้อ่ะอันเนี้ยแม่จะใช้ไหมอ่ะ แต่แม่เขาก็มีนะ นี่สวยไหมสวย เอากลับ เอาอันนี้เอากลับ
No, it's not for daily use な。
อืม but it can use for another thing also can use for normal soup also
うん、no な。
ทำไมอ่ะ ไม่ ใช่เหรอ
For set, set. おー、カワセミ。 Two, no.
นี่เนี่ย
あー。
นี่ นี่ทุกคนดูนะสวยไหมสวยอ่ะ
わからない。
ไอ้น่าสวย
何それ。
แต่ตุนกลัวทำแตกอะถ้าตุนเอาไปอะ
Too big?
ตุนกลัวตุนทำแตกอะแต่ตุนแต่ตุนว่ามันสวยอะเอาไว้ใส่อะไรพวกเนี้ยมัน
But this one old な。
อืม
多分。
สวยอะ
Maybe.
แต่ว่าแต่ว่าเอาไว้นี้ก็ไม่มีคนใช้นะ ถ้าเราไว้ตรงนี้ก็จะไม่มีคนใช้นะ เราควรใช้นะ
Oh, beautiful.
อืม เราควรเอาไปใช้ใช่ไหม เราหาข้ออ้างให้ตัวเอง
Backside, backside. あ。
ทุกคนเมื่อกี้ตุนรื้อตรงนี้มานะคะ อีกตรงนี้ก็เป็นจานชามทั้งหมดเลยจานชามแก้วอะไรพวกน่ะ แต่ตุนยังหาที่แบบถูกใจไม่ค่อย อืมเขาเรียกอะไร ตุนอยากได้ ที่มันเป็นจานเขาเรียกอะไรจานแล้วมีหลุมนิดนึง แต่ว่าบ้านคุณปู่คุณย่าคุณสามีมีนะคะ เดี๋ยวตุนค่อยไปเอาของบ้านปู่ย่าคุณสามี เนี่ยตรงนี้สวยมากเลยทุกคน อย่าอย่าเอากลับแต่ว่า ตุนอยากเอากลับแต่ว่าจานเราเยอะแล้วอะเดี๋ยวอันนี้ถ้าสมมุติมีการแตกเพิ่มหรืออะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ไปนะคะ นี่เป็นกล่องเป็นเซตเลย แล้วอันนี้ตุนเจอของดี อันนี้เป็น plate นะคะสำหรับทำยากินิกุทำปิ้งย่าง เดี๋ยวเอาไว้ทำผัดไทยอะไรพวกนี้ได้ด้วย แบบใหม่เลยไม่มีใครใช้เลยอ่ะ ก็เลยจะเอาไปใช้ ของที่คนไม่ได้ใช้เยอะมากมากๆจริงๆ ตรงนู้นก็มีอีก แต่ว่าเราไม่อยากไปรื้อแล้ว แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเบนโตะ นี่เป็นเบนโตะนะคะ ยังไม่มีคนใช้ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นของใหม่เลยอ่ะ
Not 弁当。
โอเค เดี๋ยวมาสรุปนะคะ วันนี้ก็ได้จาน ก็คือนี้กับนี้นะคะ สวยมาก เอาไว้ใส่พวกอาหารญี่ปุ่นแล้วพวกน่ะ แต่สวยเกินก็ไม่กล้าใช้เนาะ ประเด็นอะ สวยเกินก็กลัว แล้วอันนี้ก็เป็นจานลายปกติที่พวกตูนใช้กันอยู่แล้ว จานลายปกติเลยที่พวกตูนใช้ ก็มาเอาจากบ้านแม่เหมือนกัน อันนี้ อันนี้คืออะไรอะคะ
わからない。スナック or something.
อันนี้เอาไว้ใส่โอกาชิ ก็คือเอาไว้ใส่พวกขนมอะไรพวกนี้ทุกคน อากิเลือกไปสามสี
No, if you don't need, no need.
แล้วก็เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูนะ ก็คือเป็นโต๊ะเอาไว้ใส่พวกของเดี๋ยวเอาไปปิกนิกหลังตอนหน้าซากุระนะคะ เพราะสีดูเข้ากับซากุระดี
どこに置くの？
หืม
どこに置くんですか？その。
This one
うん。
to put ใช่ไหมคะ Many plate
うん。嘘つき。
อากิบอกว่าเอาไปเยอะที่เก็บมีไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาที่เก็บเพิ่ม แล้วก็
嘘つき。
แล้วก็ แล้วก็อันนี้นะคะ เอาไว้ทำพวก บี บี คิว โอโกโนมิยากิ อ่าเขาเรียกอะไรนะยากิโซบะ ยากินิคุ แล้วก็ทำผัดไทยด้วย คือคนไม่ได้ใช้แบบของที่ไม่ได้ใช้เยอะมากเลย เดี๋ยวรอเคลียร์อันนี้นะ
Okay.
รอ รอเคลียร์ เคลียร์โรงเก็บของอะไรพวกเนี้ย มี plan เคลียร์อยู่
Stop.
ฉันจะไปขาย not yet แป๊บนึง แล้วก็นี่
Me don't know now we can take or not.
อันนี้ เป็น
For what?
อันนี้เป็นคอมพิระซังนะคะ เอ่อ เป็นสถานที่ที่พวกตูนแต่งงาน เดี๋ยวจะขอคุณแม่ เดี๋ยวจะถามคุณแม่ว่าไอเนี้ยเขาไว้ทำอะไร เดี๋ยวรู้สึกว่าเหมือนจะเอาไว้ใส่แบบพวกน้ำชาปะ tea ปะ
For many people not
อืม น่ะ
we don't
แต่ตุ น
use that way ใช่ไหม
ตุนจะขอ ตุนว่าตุนจะเอาไปแค่อันเดียว
You put ส้มตำไม่ใช่หรอ
พูดส้มตำอากิโมย
ไม่ได้
ไม่ได้พูดส้มตำเดี๋ยวจะโดนนะ I think I will put um some dessert, Thai dessert
เฮ้ยเห็นไหม
in for no no Thai dessert
It's not for food.
no no I will put some banana leaf or something for Christmas party, for Christmas party. เดี๋ยวต้องถามคุณแม่ก่อนว่าเอาไปได้หรือเปล่าเนี่ยดูดูเขาเหมือนเขาจะห่วง แล้วก็
Stop.
อันนี้ อันนี้เอาไปไหม
ไม่รู้ได้อะไรก็ได้ because it's new one.
เดี๋ยวจะเอาไปแค่อันเดียว แล้วก็นี้นะคะ นี่เป็นถาดใส่ของตุนเริ่มแพ้ฝุ่นแล้วอะแล้วก็ฝุ่นเยอะมากอะแล้วก็นี่เป็นถาดใส่ของนะคะตุนเอาไปอันเดียว
For what?
For
Christmas หรอ
serve no for serve us for take to that room นะคะถาดใส่ของได้ของฟรีไปละสบายใจ
เย้บายบาย
เดี๋ยววัน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แหละที่ตูนจะเอาไปนะวันอื่นเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปิดกุอะไรต่อ โอเค ตามจริงมีเยอะกว่านี้นะ ยังไม่ได้เปิด ยังไม่เคยเปิดโรงเก็บของบ้านคุณปู่คุณย่าเลย นี่บ้านคุณตาคุณยายนี่เป็นแค่โรงเก็บของเดียวนะ เขามีสามโรงนะคะ ทุกคน โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ
ストップ。
So this one don't take ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ don't take ใช่ไหมโอเซจิ